สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะครับผมทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็หนุ่มสวยสาวหล่อทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การหัวร้อนกันอีกครั้งนะผมหลังจากที่เราไปพักผ่อนกันมาพักใหญ่ๆนะผม ตอนนี้เรากลับมาสู่เกม Fortnite เกมที่จะทำให้เราหัวร้อนได้ทุกวินาทีอีกครั้งนะครับ ไปลงไหนกันดีผมอยากจะไปตรงนู้นไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่คิดว่าเออน่าจะล่อนถึงอยู่นะ ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็ตอนนี้เออเรา เปลี่ยนรูปแบบการบังคับมาเป็นจอยแล้วนะผมผมคิดว่า เอ่อ การใช้ step สร้างนู่นนี่นั่นอย่างนี้มันอาจจะต้อง ใช้จอยนะมันน่าจะถนัดกว่าแต่ว่าเออการยิงแล้วน่าจะ ตกลงฮวบๆเลยนะเพราะว่าการยิงของผม ที่ใช้จอยนะมันค่อนข้างจะทุเรศนิดหน่อยแล้วทำไมนายต้องมาลงที่เดียวกับเรามึงเอาไปเลย เอาป่ะอยากได้เอาไปเลย เออนั่นแหละเอาไปหมด แต่เอาเอาตัวอื่นก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวดีบอร์ด อืมอืม อย่าอย่า อย่ามาทะลึ่งกับผมเด้อไม่ใช่ เราจะเปลี่ยน ปุ่มสไลด์มันเป็น อาร์ สาม ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ขอไม้ไว้หน่อย อืมขุด ขุดทุกอย่าง ขุดทุกอย่างที่ขุดได้ ขุดทุกอย่างที่ขุดได้ผมแต่ผมว่าเออเกมนี้น่าจะไม่เท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าเราไป ฝึกซ้อมมากับ Free Fire มาสักเกมหนึ่งแล้วนะรอบที่แล้วเราไปเล่น Free Fire มาเราเลยน่าจะเก่งขึ้นละ อ๋อโอเคมันเป็นปุ่มของมันเลย เจ๋งดีว่ะอ๋อนี่ไงมันเลือกได้เลย ว่าจะเอาอะไรไม่ต้องเลื่อน scroll เมาส์เออว่ะการสร้างแบบนี้แม่งดีกว่าจริงด้วยตอนนั้นเรากดเรากด อาร์ สอง อย่างเดียวเพื่อเป็นกำบัง ใครมันยิงอยู่ข้างหูขวาวะ นู่นนู่นนู่น ไอ้ชิบ ผมยิงไม่โดนเลย ก็มาดิ มาดิเดี๋ยว reload ก่อน มาดิเดี๋ยว reload ก่อน ไม่โดนเลย หมดแล้วนะ อุ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คือเม็ดสุดท้ายพอดีนะผมหมดผมหมดเกลี้ยงพอดีเลยน่ะฉลับไปโดนหัวพอดีเลย โชคดีเป็นบ้าขอเข้าไปหน่อยตัวไปนะผม ระวังตัวไว้ให้ดีเก็บมา เก็บของที่เก็บได้มาเก็บมา เลือด ไอ้พวกเลือดพวกเกาะอะไรไม่มีเลยเหรอ อันนี้กล่องกระสุน อืมเก็บมา ข้านะ เฮ้ยเดี๋ยว เดือดเนี่ยเขาเล่นไหนกัน นี่เลยมา มันต้องมีคนลงบ้างแหละ ไม่เคยกลัว ใครก็ได้จังหวะเนี้ย ถ้ากลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่ง แต่ผมอยากลองไปลงเกาะลอยฟ้ามันอยู่ตรงไหนวะ ปึ๊บ ทำไมสถาปัตยกรรมมันดูคุ้นๆตาไปหมดเลยวะ ทุกอันมันดูมันเหมือนกันไปหมดเลย อืม บีบเข้าไป เฮ้ย นี่มันศาสตราวุธแห่งพระเจ้าได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอสบายใจอะทีเนี้ยใครก็ได้ เก็บมา อืม ขอหน้าต่างไว้ด้วยแล้วกัน อืมเอามาทั้งแผงเลยก็ได้ทั้งนั้นก็ เฮ้ย ประตูเปิด สงสัยเราจะได้กลับบ้านเกิด เฮ้ยข้างบนด้วย ต้องระวังนะครับผมจังหวะนี้ต้องระวังแล้ว ผมรู้สึก ได้กลิ่น ได้กลิ่นตุตุ ได้กลิ่นตุตุอยู่แถวนี้ เหม็นๆเลยรู้สึกเหม็นๆ เดี๋ยววะ อยู่ไหน เฮ้ย มาดิ สู้ไม่ได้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 ลงท่อยังไงลงท่อยังไงลงท่อยังไง ลงท่อยังไงวิ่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 งไม่ได้วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลัง วิ่งเออจะ มันตั้งค่าปุ่มยังไงวะ ปุ่มสร้างมันเป็นปุ่มโอแล้วผมไปติดเกมอื่นนะ มาจริงจังตอนนี้จริงจังของแท้แล้วเราปล่อยให้คนอื่นเขาลงไปก่อนแล้วกัน การเอ่อลงไปปะทะน่าจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ ผมขอไปลงโซนขาวบ้างดีกว่าน่าจะน่าเล่นกว่า ไปลูกพ่อมันใจเย็น ถึงไหมหนอ อยากรู้อยากเห็น เราจะเป็นเอ่อ new player อยู่ตอนนี้เราจะเป็น new player อยู่นะผม อยากรู้อะไรต้องได้รู้ ก็ไม่เห็นมีอะไร ไร้สาระจริงๆอะไปหาปืน ไปเร็ว ขอร้อง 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 ขอ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย เออ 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 มาดิวะ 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 มาดิ มาดิ จะมาแย่งที่เหรอ จะมาแย่งที่พี่เหรอ อยู่ไหน ไหนแล้ววะ เก็บระเบิดมา เดี๋ยวต้องใช้ เก็บมาด้วย เดี๋ยวต้องใช้ ปิดประตูไว้ ไปไหนแล้ว อยู่ไหน โลกแล้ว โลกแล้ว โลกแล้วอยู่ไหนเร็วๆ จะฆ่าเขาออกมา จะฆ่ากูก็ออกมาเร็วๆ จะฆ่าผมก็ออกมาขอร้อง อย่ามาทำให้กลัวดิ เก็บ ไม่ให้ ไม่ให้อาวุธทั้งนั้นอ่ะ ไม่ให้ ไม่ให้อาวุธทั้งนั้นอ่ะ อย่างน้อยก็ เฮ้ย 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 มีการปะทะ มีการปะทะอยู่เบื้องหน้า มีการปะทะอยู่เบื้องหน้า ปุ๊บ ผมขอถอยออกมาจากนั้นก่อน พื้นที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เราไปกันดีกว่า ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บ ไม่เห็นจะมีใครเลยวะ ผมเล่นอยู่กับใครวะ ขึ้นไป แต่ตอนนี้ สถานการณ์แบบ อึมครึมอึมครึมนิดหน่อย มีศพ เดี๋ยว มันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฮะ ดูรีเพย์ได้ไหม โธ่ สวยงาม ผมขอหลีกเลี่ยงการปะทะเลยนะ ไม่อยากปะทะตรงนี้ว่ะ ไม่อยากปะทะตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เล่นเลยวันนี้ ปะโธ่ เฮ้ย อยู่อย่างนี้ เก็บดิ เก็บกลางอากาศไม่ได้เหรอ เก็บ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  เก็บอันนี้มาด้วย เอาไว้หนี นั่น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 น่าจะมีประโยชน์ น่าจะมีประโยชน์ภายในอนาคต เก็บไม้หมด อืม ทุกอย่าง เออ เฮ้ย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  ตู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 เกือบแตกแล้วไหมล่ะ ขอบคุณครับ เก็บมา เก็บมา อยาก อยากมีผลงานอ่ะ ไม่อยากอยู่เฉยๆจนแบบ ได้อันดับดีอ่ะ นี่ไงผมได้วิธีไป แบบรวดเร็วทันใจ ขอไปด้วยคนครับผม อืม มีอีกไหม ทั้งขบวนนี่มีไหมหรือว่ามีอันนี้อันเดียวอันอันอันนี้อันเดียวอ๋อโอเคมีอันเดียว งั้นเราต้องได้ ไม่มีใครขึ้นไป ไปไม่มีใครขึ้นไม่มีใครขึ้นเชื่อผมเชื่อผมไม่มีใครขึ้นไม่มีใครขึ้นหรอกมันไม่มีใครอยากขึ้นหรอกรถไฟเนี่ยไม่มีใครอยากขึ้นหรอกมันไม่มีใครอยากขึ้นหรอกเอาไปหนึ่งเม็ด <laughs> อย่าไปยุ่งกับผมที่มัน ที่มันรถไฟของผม ห้ามห้ามใครทั้งนั้นเลยขึ้นผมจะทำอะไรผมโลกไปหมดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงผมจะลุกอ๋อโอเค เก็บมันนี้มา เอิ่ม เก็บอันนี้มา อันนี้เป็นเอ่อ sniper rifle เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน เอ้า คือ ไปดีกว่า เราไม่มีธุระกับรถไฟคันนี้ละ เฮ้ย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  มันไม่ทันแล้ว ไอ้ ไอ้หมอนั่นมันจะไปเอารถไฟนั่นน่ะไม่ได้ยินเสียงรถไฟนะผมรู้เลยมันจะไปเอารถไฟแต่ว่าเออ ไม่ทันแล้วอ่ะผมผม <laughs> ผมรู้ได้หมดแล้วมันคงสาปแช่งแน่ๆเลยอ่ะ มึงรู้ไปพอมึงเอาซะหมดเลย โว้ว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  หรือว่า หรือว่าที่จริงแล้วเอิม มันไม่ได้ต้องการรถไฟวะ เอาแล้วผมทิ้งแอสเซาม่วงไป เพื่อเก็บเลือดมา เฮ้ยรถไฟอยู่ไหน รถไฟ เออเออ ปะโถเอ้ย เนี่ย คือ อืม ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟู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  เว้ยเอ้ย อย่ามายุ่งกับผมตอนนี้เอามั่วเลยมั่วเลย ไหนแล้ววะ อืม กดหัวเน้นๆเข้าไปดิ ทะลึ่งหน้าไอ้บ้านี่ เราแอบอยู่แถวนี้แหละเนียน เนียนเนียน เนียนเนียน ขอเนียนกว่านี้ อยู่ไหน อยู่ไหนไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น เสียงอยู่ไหนวะ ฟุบ อยู่ในที่ที่แม่งไม่คาดคิดเลย กลับไปแก้แค้นไหม <laughs> โคตรหาเรื่องตาย โคตรหาเรื่องตาย อยู่ไหนวะ ยินแต่เสียงอยู่ข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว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 เห็นไหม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  ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น ขึ้นไปดีผมเห็นมาแล้วมันอยู่ตรงประตูบานนั้นอะ แวบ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  มาดิวะมาดิวะมาดิวะ นั่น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  ไม่ได้ไม่ได้ ตามตูดขึ้นไปได้ปะวะ วัดดวงกันไป มาดิมาดิ อันตราย เสียงปืนเงียบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันสร้างมันมีการสร้างอยู่ เฮ้ยเฮ้ย อืม